วันนี้นักข่าวทำเนียบเขาให้ฉายา รัฐบาล หลังจากที่นักข่าวสายการเมืองของรัฐสภานะครับเขาก็ให้ฉายานะให้ฉายาของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา สมาชิกรัฐสภามาก่อนหน้านี้แล้ว2วัน นะครับวันนี้ก็มาถึงคิวของนักข่าวทำเนียบครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมนะครับบางช่วงบางปีที่มีสถานการณ์ทางการเมืองที่มีการปฏิวัติรัฐประหารก็มีการเว้นวรรคบ้าง นะครับแต่ว่าในสถานการณ์ปกติเขาก็จะมีการตั้งฉายานะครับให้กับ รัฐบาลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่มี บุคลิกเด่นๆสักนิดหนึ่งนะครับก็จะได้ฉายาติดเนื้อติดตัวกันไป นะครับซึ่งก็มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ วันนี้สื่อทำเนียบรัฐบาลเขาให้ฉายารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ายื้อยุดครับ ให้ฉายานี้เลยนะครับในจากหนังสือของ The Standard นะครับ รัฐบาลยื้อยุดนะครับภาพรวมก็คือยื้อแย่งกันเองทั้งในส่วนของอำนาจและตำแหน่ง โดยสื่อบอกว่าไม่สนใจประชาชนและการเดินหน้าประเทศถูกมองว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมและก็มองการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำรัฐบาล จะเป็นประโยชน์มากกว่าจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปไม่ว่าจะมีการชุมนุมขับไล่อย่างไร นะครับใครไม่อยู่แต่พลเอกประยุทธ์อยู่ครับ ยื้อยุดนะก็เป็นความหมายอยู่สองคำก็คือยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อกับยื้อยุดก็คือยื้อแย่งกันนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนฉายาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ฉายาว่าชำรุดยุดโทรมนะครับ ซึ่งฉายานี้ก็ <laughs> ไม่น่าจะเป็นบวกกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ การบริหารราชการแผ่นดินตลอดปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มี รับบทบาทหนักที่สุด นะครับแห่งปีถูกมองว่าล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาโควิดการกระตุ้นเศรษฐกิจการบริหารราชการหรือแม้แต่เรื่องทางการเมืองถูกโจมตีรอบด้านแม้พลเอกประยุทธ์จะยังอยู่ในตำแหน่งได้แต่ก็ทรุดโทรมเสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็นการเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ อันนี้สื่อไทยมองเนาะ นะครับว่าการบริหารล้มเหลวซึ่งก็มองแบบฝ่ายค้านแต่ว่าถ้ามองแบบคนนอกประเทศมองแบบองค์การอนามัยโลกนี่เขาบอกว่าเราสำเร็จนะในการแก้ปัญหาโควิดแต่เรื่องเศรษฐกิจก็คงไม่มีใครเถียงนะครับว่ามันเป็นปัญหาจริงๆส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองช้ำได้ฉายานี้ครับ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาพี่ใหญ่ตระกูล3ปออย่างพลเอกประวิตรนะครับประสบกับเรื่องช้ำๆเจ็บซ้ำๆ <laughs> มาโดยตลอดหลายสถานการณ์ต้องตกเป็นรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเมืองโดยเฉพาะปัญหาในพรรคพลังประชารัฐที่เกิดความแตกแยกหนักสะเทือนถึงพี่น้องอีก2ปอ สั่นคลอน3 ป forever นะครับซ้ายก็น้องรักขวาก็ลูกน้องที่รักหักใจเลือกใครไม่ได้สุดท้ายต้องยอมแบกความเจ็บช้ำไว้คนเดียวจึงได้ฉายาว่ารองช้ำ <laughs> นะครับ ดูจะเหมาะสมอยู่กับท่านลุงป้อมนะ คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ฉายาว่าวัคซีนนะครับวัคซีนล้อมาจากคำว่าวัคซีนนะครับภาพที่ผู้คนชกต่อยยื้อแย่งวัคซีนบุคลากรทางการแพทย์ดาหน้ากันออกมาเรียกร้องเรื่องของวัคซีน นะครับก็เรียกว่าจนกระทั่งคุณอนุทินเองต้องออกมาโต้ตอบโต้อย่างดุเดือดผ่านสื่อมวลชนและโซเชียลในทุกครั้งนะครับวากเนี่ย โดนนายกวากรองนายกวากเนี่ยวัคซีนนะครับ ส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับนี่ก็เป็น เจ้าของฉายานายกบางโพนะครับบางโพแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกโพ นะครับ ซึ่งผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องโพบางสำนักเท่านั้นที่ต้องการให้คุณจุรินทร์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเปรียบได้กับเป็นนายกรัฐมนตรีแค่บางโพซึ่งไม่ใช่ทุกโพ ไม่ใช่บ้านบางโพอะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีนี่ได้ฉายามหาเฉื่อยเลยครับตลอดการดำรงตำแหน่งยังแสดงฝีมือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไม่ชัดเจนราคาน้ำมันแพงผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกประชาชนกลายเป็นประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าแม้จะผุดโปรเจกต์ต่างๆก็ถูกมองว่าขายฝันนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะนโยบาย 4D ท่องจนเป็นคาถาติดปากจึงได้ฉายานี้ไปนะครับ ส่วนคุณลุงสุชาติชมกลิ่นนะพี่สุชาติชมกลิ่นนะ นี่ก็ได้ฉายาว่าสุชาติชมเก่งนะฮะเป็นฉายาที่สื่อมวลชนมอบให้ นะครับก็ท่านก็ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีลุงป้อมอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งท่านพูดติดปากเลย คุณศักดิ์สยามชิดชอบนี่สายขมนมชมพูครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เป็นปัญหา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่ทองหล่อใช่ไหมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับท่านบอกว่าท่านกินนมนะดื่มนมชมพูหาความสุขหลังเลิกงานไม่ใช่ชายเสเพลใช้ชีวิตประมาทจนเกิดคลัสเตอร์การระบาดนี่คุณ ศักดิ์สยามชิดชอบส่วนท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ดิวล่มระดับโลกอันนี้ก็ปัญหาเรื่องของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ใช่ไหมครับที่จะมาแสดงงานปีใหม่นะครับที่ประเทศไทยแต่ปรากฏว่ามาไม่ได้ก็เป็นดิวล้มระดับโลกนะครับ วาทะแห่งปี 2564 ชัดถ้อยชัดคำชัดเจนแล้วก็พูดติดปากของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือคำว่านะจ๊ะนะครับก็เป็นคำพูดจริงๆแล้วก็เป็นคำพูดที่ผู้ใหญ่ก็พูดก็น่ารักน่าชังแต่ว่า ก็มีการเอาไปล้อเลียนนะครับสื่อเองก็จริงๆสื่อที่คุ้นเคยกับท่านก็คงเห็นว่าท่านก็ใช้คำพูดนี้อยู่บ่อยๆนี่ก็คือฉายาของนายกฉายาของรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีบางท่านที่สื่อทำเนียบจัดให้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีฉายาของ รัฐสภาไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับฉายาของรัฐสภา นะครับสภาผู้แทนราษฎรได้ชื่อว่าเป็นสภาอับปางเพราะว่าล่มอยู่บ่อยๆครับ ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเข้าอยู่ในห้องประชุมแต่ไม่กดบัตรแสดงตนล่มบางทีก็ไม่มาประชุมก็ล่ม ต้องการให้ล่มมันก็ล่มนะครับล่มกันเพราะอะไรเพราะเรื่องการเมือง นะครับผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับความต้องการทางการเมืองแต่ว่าไม่ถามว่าสภาล่มประชาชนเสียโอกาสอย่างไรนะครับ แล้วก็ วุฒิสภาได้ชื่อว่าเป็นสภาของผู้เฒ่าเฝ้ามรดกนะครับวงเล็บคสช.นะครับอันนี้ชัดเจนไม่ต้องแปลความส่วนลุงชวนหลีกภัยนะครับอันนี้ก็ได้ฉายาว่าชวนพลังท่อม พลังท่อมก็คือกระท่อมเนี่ย อดทนถึกทนเลยแหละครับท่านชวนเนี่ยนั่งประชุมยาวๆนะครับประชุมเสร็จเลิกปั๊บก็ไปทำงานต่อได้ นะครับส่วนประธานวุฒิสภาพรเพชรวิชิตชลชัยก็ได้ฉายาร่างทรงนะครับก็คล้ายๆกับ ฉายาของวุฒิสภา คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตผู้นำฝ่ายค้านก็ได้ฉายาว่าสมพงษ์ตกสวรรค์นี่ก็พ้นจากตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และดูที่จะชื่นชอบอยู่ที่สุดน่าจะเป็นคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับ ดาวเด่นแห่งปี นะครับจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ดีการทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรก็ดีและก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะครับดาวดับเป็นคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับต้องพ้นจากตำแหน่ง ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับและพ้นจากตำแหน่งประธานวิปรัฐบาลด้วย ส่วนเหตุการณ์แห่งปีของสภาแผนกบฏการเมืองล้มนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับนี่ก็สื่อก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเรื่องนี้นะครับแล้วก็วาทะแห่งปีของรัฐสภาก็คือวัคซีนเต็มแขนครับของคุณอนุทินชาญวีรกุลคู่กัดแห่งปีคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ กับคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรนะครับนี่จากพรรคก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับและ ผู้สื่อข่าวรัฐสภา เขายกเลิกตำแหน่งนะครับคนดีศรีสภาครับคุณผู้ชมครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา นะครับไม่มีใครเหมาะสมที่จะเป็นคนดีศรีสภาเลยก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะสมาชิกทั้ง 600-700 คนนะครับควรจะได้พิจารณาว่าทำไมสื่อมวลชนจึงไม่ มอบตำแหน่งคนดีศรีสภาให้ท่านใดท่านหนึ่งสักคนหรือสองคน นะครับทั้งที่มีกันอยู่700กว่าคน นะครับทั้งสสและสวเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาถึงไม่ให้ มีตำแหน่งนี้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ